พี่น้องเห็นที่ยังข้างหลังขอบนี่ แบล็คเบอร์รี่จ้ามาสิพาไปเก็บพี่น้องจ้า นี่พี่น้องมาเที่ยวเกาะกับมีแบล็คเบอร์รี่นะจ้า แบล็คเบอร์รี่สุกแล้วเนี่ยจ้า จ้าลูกสุกก็มีลูกยังไม่สุกก็มีนะจ๊ะเนาะ นี่ลูกสุกจะอยู่กลางเกาะเลยพี่น้อง นี่ งามเนาะ อุ้ย ปาดอยู่ข้างในพุ่นน่ะสุกละพี่น้องจ้า มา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  นี่สุกแล้วจ้ะ อุ้ยหวานคักนี่นี่พี่น้องหน่วยสุกนี่ เห็นบ่จ้ะ เพีย น้ำหมากเล็บแมวสวีเดนพี่น้อง เนี่ยหมากเล็บแมวสวีเดน นี่เบื้องน้ำเพิ่นนี่น้ำรสชาติเหมือนหมากเล็บแมวจ้ะพี่น้องจ้ะเปรี้ยวหวานเนาะจ้ะเนาะ เปรี้ยวหวานจ้ะ หน่วยสุกเพิ่นเห็นบ่ ปาดบักหลายนึงข้างในแห้งแห้งหลายจ้ะ พี่ อุ้ยปาดผู้นาพี่น้อง ข้างในแห้งหลาย ต้องระวังน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยหน่วยข้างในก็ดำล่ะ คุณน่ะ เอออุ้ยน้ำคมคักพี่น้องจ้ะ นี่ มาจ้ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง สุกแล้วจ้ะ ปาด ผู้น่ะ อยู่ข้างในงานนั่นแห่งดกผู้น่ะพี่น้อง นี่จ้ะ สุกแล้ว อืมนี่พี่น้องสุกบักลายนึงเนี่ย ลาเบิง แบล็คเบอร์รี่สวีเดนจ้าพี่น้องจ้า เก็บจ้าลูกสุกแล้วอุ้ย สุกแล้วสุกแล้ว หวานหวานนี่เนี่ยพี่น้อง แต่ว่าน้ำโคมคมเด้อจ้ะ คุณน่ะเบิ่งน้ำเพิ่น นี่ โอ้ยมาคมได้น้ำ เก็บต่อจ้ะพี่น้อง ลูกสุก เริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ ป้าเพีย เห็นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ เริ่มสุกแล้ว ป้าดพูนะ เบิ่งข้างในพี่น้อง พูนะพี่น้องเบิ่งแบล็คเบอร์รี่สุกแล้วข้างในงามบ่ ป้าดดกคักดกแน่พูนะพี่น้องจ้า โอ้ยสุกหลายแล้วพี่น้องพูนะ พี่น้องพูนะข้างหน้าคืออยู่เลิกแท้พูนะ คอยสิไปได้อยู่บ่พี่น้อง ขอเคลียร์พื้นที่ก่อนเด้อ เคลียร์พื้นที่จ้ะ เคลียร์พื้นที่จ้ะ อย่าไปเก็บข้างในนะพี่น้อง เคลียร์พื้นที่ก่อนนะจ๊ะ มาจะเก็บ อืม พุ่นก็สิเข้าไปเก็บข้างในพุ่นพี่น้อง เข้าไปได้บ่ล่ะโอ้ยน้ำน้ำน้ำ เข้าไปได้บ่ เฮ้ย ได้จ้า พวน อีหยังสิมา บดบัง หนวดสี เฮ้ยพี่น้องมาเบิ่งพูนน่ะ โอ้ยหลายคักหลายเนี่ย เดี๋ยวขอเอาไปวางข้างนอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอไปวางข้างนอกก่อน เก็บต่อจ้ะ โอ้ย สุกเยอะมากพี่น้องจ้ะ แซ่บแซ่บที่นี่พี่น้อง ว่ามันหมากเล็บแมว เอออุ้ยน้ำก้มคัก ปาดข้างหน้าเฮ็ดจังไรก็สิได้ปะ พูนน่ะ พูนน่ะพี่น้อง หมากเหลี่ยมๆงามๆเอออุ้ยน้ำ หมากเล็บแมวสวีเดนพี่น้องจ้า แซ่บแซ่บนี่นี่ โอ้ยในที่สุดค่อยก็ เข้ามาเอาจนได้เนาะพูนน่ะพูนน่ะยังมีอีกข้างในพี่น้องจ้า เห็นบ่จ้าพี่น้อง มาเล่นเกาะขี่เรือมาเล่นเกาะก็ได้เก็บแบล็คเบอร์รี่พูนน่ะพูนน่ะยังบ่สุกกะหลายดกดกเด้อแบล็คเบอร์รี่ปีนี้พี่น้อง หน่วยแดงๆนี่ยังบ่สุกจ้ะพูนน่ะพี่น้องจ้าเบิ่ง เบิ่งคันสุกแล้วบักหลายเด้นี่พูนน่ะ ถ่ายเพิ่นสุกก่อนจะมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ตอนหน่วยสุกเพิ่นสิเป็นดำๆยังบ่สุกสิเป็นแดงๆหวานคือหมักเล็บแมวนี่แหละพี่น้อง พูนน่ะพี่น้อง ยังบ่สุกก็เหลือตั้งหลายสิมาเกาะนี่ดูอยู่พี่น้องจ้า ไป สิพาไปเบิ่งผลงานจ้ะ เก็บแป๊บเดียว พูนน่ะ แบล็คเบอร์รี่พี่น้องจ้า รสชาติคือหมากเล็บแมวบ้านเฮานี่แหละหวานหวานแซ่บแซ่บพี่น้องจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องไปกินแบล็คเบอร์รี่ก่อนจ้า สวัสดีจ้า